สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยนะคะ วันนี้มาพบกับฟางรถสวยมือสองปังทุกคันอีกแล้วค่ะ ที่บริษัทเพชรยนต์สาขาสุวินทวงศ์ สี่สิบหก นะคะ วันนี้ฟางมี Toyota Altis หนึ่งจุดแปด Hybrid Premium ปี สองพันยี่สิบเอ็ด จดปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ สวยๆเลย คันนี้เลขไมล์หลักหมื่นเท่านั้นนะคะ สภาพสวยเดิมไม่มีรอยขีดรอยขูดใดๆเลยค่ะ ราคาตั้งขายอยู่ที่ หกแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ เลขไมล์ ห้าหมื่น กว่าโลเท่านั้นค่ะ ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน นะคะ คันนี้ผ่อนที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ไมล์หลักหมื่นนะคะ คันนี้สวยๆเลย คันนี้รถเข้ามาไม่ต้องปรับสภาพอะไรเลยค่ะ ภายในสวยๆนะคะ ในส่วนของรายละเอียดด้านนอกก็ไม่มีรอยเฉี่ยวชนใดๆเลยค่ะ คันนี้สวยเดิมจริงๆ พี่ๆท่านไหนนะคะ สนใจสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก สี่ สอง ห้า สาม เก้า สาม หก หก นะคะ ก่อนที่จะไปชมรายละเอียดตัวรถฟังฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ฟังด้วยนะคะ ในส่วนของรายละเอียดตัวรถนะคะ ลูกค้าจะได้เป็นกระจังหน้านะคะ โครเมียมสองเส้นสวยๆแบบนี้เลย มาพร้อมกับโลโก้ไฮบริดนะคะ ตรงกลางค่ะ ไฟหน้านะคะ ใสๆเลยค่ะ ไฟหน้าใสๆเลยนะคะ ไฟโปรเจคเตอร์นะคะ ได้เป็นโปรเจคเตอร์ไฟ Daytime Running Light นะคะ มีมาให้แล้วเรียบร้อยค่ะ ป้ายทะเบียนนี้เลยค่ะ สองขอไข่รอจุฬาห้าเก้าแปดห้า กรุงเทพมหานครค่ะ ในส่วนของล้อแม็กนะคะ ได้เป็นแม็กอลลอยทูโทนเดิมแท้จากโรงงานเลยค่ะ แม็กสวยๆเลยนะคะถัดมานะคะ ในส่วนของกระจกข้างนะคะ ได้เป็นสีเดียวกับตัวรถค่ะ มาพร้อมไฟเลี้ยวที่กระจกแล้วเรียบร้อยนะคะ ปรับพับไฟฟ้าแล้วเรียบร้อยเช่นกันนะคะ มาพร้อมกับลายสปอร์ตนะคะ เตือนด้านข้างด้วย กระจกเดิมแท้นะคะ ทุกบาน มือจับประตูได้เป็นโครเมียมนะคะ มาพร้อมระบบกุญแจคีย์เลสค่ะ ภายในนะคะ ก็จะได้เป็นปรับพับกระจกไฟฟ้านะคะ ส่วนตัวนี้ก็เป็นกระจกออโต้ค่ะ ภายในสวยๆเลย หัวน็อตตามซอกประตูนะคะ ไม่มีถูกไขไม่มีขยับ ไมล์ห้าหมื่นเจ็ดร้อยสิบสี่กิโลเท่านั้นนะคะ ไมล์แท้นะคะ ลูกค้าสามารถเช็คได้เลยนะ คันนี้ไมล์แท้นะคะ ไมล์ห้าหมื่นราคา หกแสนสามหมื่นเก้าพัน เท่านั้นค่ะ เข้ามาใหม่สวยๆเลย หน้าจอนะคะ ทัชสกรีน แอร์ออโต้นะคะ เกียร์ก็ได้เป็นเกียร์ออโต้ค่ะ มีออโต้โฮให้แล้วเรียบร้อยนะคะ เบรกมือไฟฟ้า เบาะหนังสีดำ เดินได้ด้วยสีขาวนะคะ เบาะหนังตึงๆเลยค่ะ เบาะหนังตึงๆเลยนะคะ ไม่มีรอยย่น ตึงๆสวยๆเลย ไม่ย่นไม่ขาดเลยค่ะ เบาะปรับไฟฟ้าก็ใช้งานได้ปกตินะคะ คันนี้สวยเดิมจริงค่ะ ไม่ต้องปรับสภาพอะไรเลยนะคะ คันนี้สวยๆเลย ฝ้าเพดานด้านบนนะคะ ไม่มีรอยขีดรอยขูดรอยยันใดๆเลยค่ะ เป็นรุ่น หนึ่งจุดแปด Hybrid Premium นะคะ ใครที่หา Toyota Altis Premium อยู่นะคะ ไม่ควรพลาดเลย คันนี้แนะนำเลยค่ะ สวยเดิมจริงๆ ในส่วนของด้านหลังก็มาพร้อมแอร์หลังแล้วเรียบร้อยนะคะ เบาะหนังสีดำตึงๆสวยๆแบบนี้เลย เบาะหนังสีดำตึงๆสวยๆเลยค่ะ เหลี่ยมสันรถคมชัดเจนนะคะ อย่างที่หนูแจ้งไปเนาะ คันนี้ไม่ต้องเก็บสีไม่ต้องเก็บรายละเอียดใดๆเลย รถสวยเดิมจริงๆค่ะ ไม่มีรอยเฉี่ยวชนเลยค่ะ ไฟท้าย แอล อี ดี มาพร้อมกับเซ็นเซอร์ถอยให้สองจุดด้วยนะคะ กระจกหลังมาพร้อมไล่ฝ้าแล้วเรียบร้อยค่ะ มาพร้อมไล่ฝ้าหลังแล้วเรียบร้อยเช่นกัน แล้วก็ได้เป็นกล้องถอยติดตั้งจากโรงงานด้วยนะคะ กล้องถอยติดตั้งจากโรงงานแล้วเรียบร้อยค่ะ ในส่วนของรายละเอียดภายในนะคะ ได้เป็นถาดท้ายด้วยนะคะ คันนี้ได้ถาดท้ายไปเลย ไม่ต้องไปซื้อเพิ่มนะ ยังใหม่ๆอยู่เลยค่ะ ยังไม่ได้ใช้งานเลย เครื่องมือนะคะ แม่แรง ยางอะไหล่ยังอยู่ครบนะคะ รอยซีลค่ะ รอยซีลสีเปลือกไข่สวยๆเลยนะคะ รอยซีลสวยๆเลย การันตีโครงสร้างนะคะ ไม่มีประวัติพลิกคว่ำชนหนักหรือว่าจมน้ำมาแน่นอนค่ะ เม็ดองเม็ดอาร์ตนะคะ รอยซีลต่างๆ รอยเชื่อมต่างๆนะ สวยๆเดิมๆเลยค่ะ สวยเดิมจริงๆ คันนี้นะคะ สวยเดิมจริงค่ะ ไม่ต้องเก็บงาน ไม่ต้องเก็บสีเลย เบาะยังตึงๆอยู่เลยนะคะ สีตัวถังก็ไม่ต้องทำอะไรเลยลูกค้า อย่างที่หนูแจ้งเลย ไม่มีรอยขีดขูดใดๆเลยค่ะ คันนี้ล้างส่งมอบได้เลย เดี๋ยวของแถมเอ่อของของเหลวเราเปลี่ยนให้นะคะ น้ำมันเครื่องเดี๋ยวเราเปลี่ยนให้ กระจกเดิมแท้ทุกบานค่ะ ภายในสวยๆแบบนี้เลยค่ะ ราคา หกแสนสามหมื่นเก้าพัน นะคะ คันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน กว่าบาทนะคะ ลูกค้ามีเครดิตสามารถฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ ภายในสวยๆแบบนี้เลยค่ะ หัวน็อตไม่มีขยับไม่มีถูกไขนะคะ เพจรถปีรถ ติดอยู่ชัดเจนค่ะ สวยๆเลยนะคะคันนี้สวยๆเลยใครสนใจนะคะสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก สี่ สอง ห้า สาม เก้า สาม หก หก นะคะกระจกหน้าก็เดิมแท้นะคะลูกค้าเดิมแท้จากโตโยต้าเลยจากโรงงานเลยอ่ะเดี๋ยวฟางไปเปิดในส่วนของตัวรายละเอียดห้องเครื่องให้ดูต่อเลยค่ะในส่วนของรายละเอียดนะคะลูกค้า ตัวคานหน้าเนาะเครื่องยนต์ สวยๆเดิมๆค่ะของเราการันตีอยู่แล้วนะคะไม่มีตัดต่อเปลี่ยนเครื่องมาแน่นอนค่ะ เครื่องยนต์แห้งๆไม่มีไหลมีเยิ้มแน่นอนนะคะหัวน็อตไม่มีขยับไม่มีถูกไขค่ะ ไม่มีขยับไม่มีถูกไขเลย สวยๆเนียบๆเลยค่ะคันนี้สวยเดิมจริงค่ะลูกค้าไม่ต้องเก็บงานเลย คันนี้บอกเลยว่าเป็นคันแรก ที่ฟางถ่ายคลิปมาเป็นคันแรกที่ไม่ต้องเก็บงานเลยค่ะ รถสวยเดิมจริงๆราคา หกแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะคะคันนี้รถปี สองพันยี่สิบเอ็ด จดปี สองพันยี่สิบสอง นะคะสำหรับ Toyota Altis หนึ่งจุดแปด Hybrid Premium นะคะคันนี้ไม่ ห้าหมื่น กว่าโลเท่านั้นพี่ๆท่านไหนที่กำลังมองหารถเก๋งไว้ใช้งานนะคะผ่อนอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน กว่าบาทนะคะคันนี้ลูกค้ามีเครดิตสามารถฟรีดาวน์ได้เลย ถ้าสนใจคันนี้นะคะสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมมาได้เลยค่ะ คันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่เลย สวยๆเลยเนี่ยอันนี้ฟางก็อยู่ตรงโซนรถเข้าใหม่ทั้งหมดเลยนะคะ แต่คันนี้เห็นเห็นพี่จัดซื้อเขาแจ้งมาว่าสวยจริงๆค่ะไม่ต้องเก็บงานไม่ต้องทำอะไรเลย ก็เลยมาถ่ายให้พี่ๆได้ชมก่อนเลยค่ะ ถ้าสนใจก็แจ้งมาได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ฟางต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ